สวัสดีครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้มาอีกสถานที่หนึ่งครับ มาให้กำลังใจทีมงานกันแล้วนี่ก็ได้ กลับมาดูเวทีมวยที่จัดอยู่ในจังหวัดของเราครับ จังหวัดชัยภูมิของเราครับ ในสนามกีฬากลางครับ โอ้โห ระบบ system นี่สุดยอด ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ พาชมครับ นี่ระบบจอไฟครับ บอกว่าโคตรอลังการครับ ระบบเครื่องเสียงครบเซต ระบบไฟ อลังการตระการตามากๆ เพิ่งเคยเห็นเวที system ใหญ่ขนาดนี้ครับ เวทีมวย ที่ผมนะ สำหรับคนอื่นผมบ่รู้นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านนี้เขาทำอะไรกันครับ เฮ็ดอิหยังกัน นี่เป็นระบบที่ดีมากครับ หนึ่งมีระบบ safety ครับ นี่มีถังน้ำครับ safety มีเชือกดึงยึดเกาะไว้ทุกจุดทุกตำแหน่งครับ มีวิศวกรรับรองในการจัดทำเวที นี่น่าจะเป็นการเปรียบมวยนะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้จัก น่าจะนะ ผมคิดว่า เปรียบมวยครับ ศึกมาตุภูมิครับ โอ้ ยิ่งใหญ่มากครับ อลังการมากครับ system ใหญ่มากครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงครับ ระบบเวทียิ่งใหญ่อลังการครับ ที่แรกนึกว่ามันเวทีหยังครับ แค่เป็นเวทีมวยครับ ทำการ ช่วงนี้กำลังน่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมครับ ด้านการชกมวย เตรียมความพร้อมสนามมวยครับ
เสร็จแล้วไปให้หมอตรวจร่างกายไปครับ เดี๋ยวหมอตรวจร่างกาย
เครื่องเสียงครับ ชุดเบสกลางแหลมครับ บ่กล้าขึ้นเวทีเพิ่นครับ ย้านเพิ่นว่าให้ นักมวยมาแล้ว Boxing Top King Boxing สุดยอดอลังการครับ ป๊าด คันแม่นเป็นเวทีคอนเสิร์ตคือสิคักครับ นี่เป็นเวทีมวยครับ พื้นนิ่มมาก Top King Boxing ที่นี่คือสนามมวยของจังหวัดชัยภูมิครับเนี่ย เพิ่นจัดงานขึ้นครับ ย่างออกไปเบิ่งข้างนอกก่อน อ๋อ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ แล้วทั้งระบบทั้งการจัดตั้งครับ เบิ่งพี่น้อง สุดยอดอีหลี อันนี้คือนู่นก็จะเป็นระบบควบคุมเสียงควบคุมไฟครับ นู่นครับ Music Man พู้นบ่ล่ะ รถเพิ่น Music Man Light and Sound ครับ เพิ่นมากับเวทีมวยครับ โอ้ ตาสะออนครับ สวยงามมากครับ เป็น system ที่ใหญ่มากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวที ไฟนะครับ สนามมวย เครื่องเสียง เป็นตาสะออนเพิ่นครับ ใกล้บ่ได้ดอกเบิ่งทรงอะ เครื่องเสียงคือที่ราคาน่าจะหลายบาทอยู่นะครับ เพิ่นเป็นการจัดเวทีมวยหยังบุนะ ผมก็บ่ฮู้จักนำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ดอกครับ ผมจำบ่ได้ ผ่านมาเห็นครับ ก็เลยถ่ายคลิปเอาภาพบรรยากาศเวทีมวยที่ยิ่งใหญ่ที่ผมเห็นมา คือครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ใหญ่อีหลี มาชมด้านหลังนะครับ ว่าเพิ่นมีหยังแหน่ เครื่องปั่นไฟ เป็นซุ้มของเพิ่นที่เพิ่นน่าจะเป็นซุ้มคนพักผ่อนนะครับ โอ้ 150 ES Music Man สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก อลังการมากครับ เบิ่งเวที ทำการยึดตรึงไว้อย่างแน่นหนาครับ ระบบฟืนระบบไฟเพียบพร้อมครับ สุดยอดมาก สุดยอดอีหลี เพิ่งเคยเห็นระบบใหญ่ปานนี้นะครับ รันระบบแล้ว โอ้ นิ่มมากครับ เครื่องปั่นรันระบบแล้วครับ เตรียมรันระบบไฟนะครับ ของเวทีมวย ณ จังหวัดชัยภูมินี้ครับ เอ้า ตู้ลำโพงนี่คือดีแท้ มีฮอดเครื่องขยายในตู้แล้วนะ นี่ ตามภาษานั่นผมบ่ฮู้นะว่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าเครื่องพวกนี้มีเครื่องขยายในตัวนะครับ สุดยอดมาก ซิสเต็มใหญ่มากครับ มาแล้ว ปล่อยกระแสไฟแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้ามิกกับหน้าตัวควบคุมไฟครับ ระบบใหญ่ ซิสเต็มใหญ่มาก อลังการจริงๆ บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ ไปทำพาเว้านี่ได้คือเก่าเลย สุดยอด ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ครับ อันนี้น่าจะเป็นระบบไฟของทีมงานของเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นของทีมงานในเครือไฟของระบบของทีมงาน KCS Production บ่แน่ใจ ของคิดคอมซาวด์บ่ครับ
คือเกมเนี้ยมันไม่ได้มีที่รหัสนี้ที่มีฝีมือนะ
นี่ครับ ชุดมิก ชุดควบคุมไฟ สุดยอดมาก นี่น่าจะเป็นไฟครับอันนี้จะเป็นมิกเซอร์ ครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นระบบ system เวทีมวยที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ ไทยเอาบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องอลังการดีๆ นะครับท้ายคลิปนี้ครับให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆหวานๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ บรรยากาศในเบิ่ง ใหญ่มากอลังการมากครับไม่ทำพาเว้าได้คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ